เรื่องเกี่ยวกับหนุ่มคนงานก่อสร้างครับได้เมายาถือมีดยาวกว่า 1 ฟุตครับเดินไปตามถนนในชุมชนหมู่บ้านร่มเย็นกลางเมืองเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ก็ล้อมจับกันชลมุนเลยกว่าจะจับกุมได้นะครับก็ยังอยู่ในอาการมึนเมาครับ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกเมืองเชียงใหม่นะครับรับแจ้งจากชาวบ้านมีชายอาการลักษณะคล้ายคนเมายาบ้า เดินถือมีดไปมาบนถนนในหมู่บ้านร่มเย็นเฟส 1ตำบลป่าตันในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเมื่อถึงที่เกิดเหตุก็พบชายคนดังกล่าวถือมีดเดินไปมาจนชาวบ้านหวาดกลัว ต้องอยู่แต่ในบ้านและหอพักครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามโน้มน้าวผ่านโทรโข่งให้วางมีดก่อนแต่ชายคนดังกล่าวก็ไม่สนใจครับเดินถือมีดเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ระดมกำลังสายตรวจนับ10นายพร้อมอุปกรณ์โล่และเหล็กโค้งเข้าล้อมจับกุมอย่างชุลมุนไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ยังควบคุมตัวชายดังกล่าวไปสอบปากคำที่ห้องปฏิบัติการสายตรวจสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกในสภาพยังอยู่ในอาการมึนเมาพูดคุยไม่รู้เรื่องทราบภายหลังก็ชื่อนายลุจิกรลุงสุอายุ 28 ปีนะครับเป็นคนงานก่อสร้าง ก็มีการดมกาวแล้วก็เสพยาบ้าติดต่อกันมากว่า 3 วันจนมีอาการคลุ้มคลั่งประกอบกับสารภาพนะครับในเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศร้อนจัดเบื้องต้นก็ได้มีการแจ้งข้อหาประพฤติตนวุ่นวายพกพาอาวุธมีดและส่งตัวไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลอีกครั้งนะครับถ้าหากว่าพบสารเสพติดในร่างกายก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกนั่นเองครับ